ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการบ้าน เจ็ด ครั้งที่ สาม นะครับ โดยอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็คือผมจะอธิบายง่ายๆ ก็คือถ้าเรามีรหัสนิสิตนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเลขครับ ก็มันจะแบบว่าค่อยๆไล่ไปนะครับ อย่างแบบนี้ก็จะเป็น หกห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็มันจะไล่ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ไล่ไปอีก หนึ่งศูนย์ห้าห้า แล้วก็ไล่ไปอีกเป็น ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งจะทำแบบนี้เป็น เอ่อ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้ามันสุดที่อันนี้นะครับ มันก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ซึ่ง อาร์ สิบหก เนี่ยก็คือมันก็คือจะเป็นเลขรหัสนิสิตของเราครับ อย่างของผมก็จะเป็นเลขนี้เลยครับ ส่วน อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยก็คือไอตัวที่มันเลื่อนไปเรื่อยๆครับ แบบว่าเลื่อนแบบเนี้ยครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ซึ่ง เอ่อ โดยส่วนอื่นนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับฟังก์ชันส่วนอื่นเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับการบ้าน เจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอธิบายไปหมดแล้วครับ ก็ครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนที่มันแสดงผล
ปัญญาอ่อนตัวเองเหี้ยเอ้ย
ตีแบบตีแบบเวียนอะใน TikTok อะตีแบบปึ๊บปึ๊บเวียนฝั่งละฝั่งละสิบคนเวียนไปเวียนมา
ห้าหนึ่งศูนย์
อืม
เสียวินไปส่งแล้วเสียวิน
โอเคเรียบร้อย